สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทุกคนก็มื้อนี้อยู่กับช่องของนีน่าการกินนะคะ
และซินดี้ทัพพีใหญ่จ้า
มื้อนี้ได้ยกให้เพิ่นเบิ่งชัดๆเนี่ยเป็นตำบักหุ่งจ้ะกับหอย
โอ
เคิ่นหอยปังเนาะ
้
พี่น้อง
หมูรู้เนาะเอียงสีดีบ่จ้ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวเด้อหาไม้จิ้มไม้จิ้มอยู่นี่
เอา
ไม้จิ้มแจ่วไหม
ญาติกันละบัดนี้
นี่เอาไม้จิ้มอยู่นี่
มาจิ้มหอยจ้าอ๋อพุละอันพุละอันโอ้ย อาวุธคู่กายจ้า
อ้าวหิวข้าวแห้ง4 โมงเย็นแล้วอะมื้อนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยจ้ะฮ้อนอีหลีเพราะว่าจริงๆวันนี้บ่ได้โกหกอะ
ว้าวรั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 ว อืม เอาวางเสียดิ
มาตรงนั้นแหละ
เอาแซ่บตัวละ
ใส่ละ หอยปังบอกมันเป็นแนวใดหอยปัง
เอา หอยไปใส่นอบัดนี้คือบ่เห็นหอยนอ
หอยปังขอถาดเนี่ยมันบ่มีถาดว่างบ่เหรอ
อืม วางทางไหนล่ะวางทางพุ่นก็ได้ไป
เอาถาดมาถาดมา
โอ้นี่นี่นี่ อืม
อืม
เอา วางหอย
อืม
โอ้ลุ่นลุ่นรอบนี้กินแล้วก็ลุ่นไปนำพี่น้อง
เดี๋ยวส้มตำมาจ้ะพี่น้อง อืม
เป็นไงส้มตำรอบนี้ โห
ร้านเก่าบ่
ร้านเก่า
มื้อนี้นี่น่ะ เฮ็ดงานอัดคลิปจ้ะ อัดคลิปเบิ่งดวงมื้อนี้ก็อาจจะแบบขออภัยที่บ่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเพราะว่า อัดคลิปกินแล้วต้องไปอัดคลิปเบิ่งดวงต่ออีก บ่อยากเปลี่ยนหลายรอบนะจ๊ะพี่น้อง แต่สิว่าแบบมื้อนี้คือสิใส่ชุดงามแถมมาอัดคลิปกินเนาะ
ย่านงามสู่บ่สู่สิ้นดีติล่ะ
<laughs>
เอิ้นหอยอิหยังก่อน หอยปัง
อืม อืม
อืม ค่ะ
อืมหอยปังเป็นแนวนี้บ่ มันจะเป็นครั้งแรกกับการกินหอยอันนี้ บ่เคยกินอีหลีเด้อพี่น้อง อืม มันมีขี้แม่นบ่ล่ะหือ ก็หน่อยใหญ่ล่ะ โอ้ย กินบ่ถนัด
อืม
เอามือเด้อ
อืม
อืม
แซ่บคักแซ่บคัก
ตำบักหุ่งเจ้าซื้อกับเราคือได้หลายแท้วะข่อยไปซื้อข่อยได้นิดเดียวเองแหมบ่แซ่บนำ
พี่น้องเข้าใจดี เพิ่นก็ให้คนผู้งามกว่าล่ะเนาะหลายอะ
ไปซื้อมาก่อนแบบให้น้อยหน่อยอะ บ่ค่อยแซ่บอีกต่างหาก เอ้า ซินดี้ไปซื้อคือได้แซ่บวะแล้วก็ได้หลายอีก
แม่นบ่ คือดีงามบ่ล่ะ เว้าเข้าข้างเจ้าของก็เป็นเนาะ มันดีเอ้อ
แซ่บอีหลีเด้
เอ้า หอยมันคือ จั่งใดบุ
เคยกินแต่หอยเชอรี่อะ
อันนี้บ่แม่นหอยเชอรี่บ่นี่
บ่ฮู้ ยายบอกว่าคนละอันเด้อ
เหรอ
อืม
บักใหญ่เลย ไผมีความรู้ก็พิมพ์บอกแหน่เด้อจ้ะ หอยเชอรี่กับหอยอันนี้อันเดียวกันบ่ ได้ยินว่าหอยปังหอยปังมันอันจั่งใดนี่ แบบงงๆแซ่บคือเก่า
ปูนาดองบ่หึ
เพิ่นถามว่าเอาปูบ่ซั้น
อืม
เอาแล้วนะว่า
หอยปังมันมีความหนุบๆเนาะ
ก็ยำแซ่บไปบ่
แจ่วก็สิหมดละ
อยากแจ่วกันบ่
โอ้ยหน่วยใหญ่แฮง
อยู่ในกล่องก็ยังบ่ทันเบิดบ่อยู่นี่สิเบิดล่ะ จั่งใดนี่มันดีเลย์บ่
โอ้เดี๋ยวเด้อ หอยปัง หอยปัง
เอ้า
เอาเลย
หอยปังเอิ้นหอยปังใช่ไหม เอาเลยเด้อบัดนี้
ส้มตำเพิ่นเผ็ด
ความเผ็ดมาเยือน สิ้นดีเริ่มบ่ไหว บ่มีบักสมกินพร้อมนะมื้อนี้ เอาไปให้เพิ่นเบิดล่ะ
มันบ่
เอาไปบริจาค
มื้ออื่นก็วันพระจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวก็ได้บักสมกินอีก อยู่บ่ จุบจุบจุบ หน่วยน้อยๆเพิ่นคุบก้นเนาะ
ตามเพจเลย
โอ้
รสชาติมันจัดจ้านเหมือนคนซื้อเลย
โอ้ย บอกยังจึงดีเป็นเนาะ
โอ้ยมันใส่เด้มันบ่ออกมาให้เห็นเนี่ย อยู่ได้แล้วเนาะ
โอ้ยรุ่นอีหลีดิพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้หน่วยหนึ่งไห้ม
โอ ยแต่ว่าแซ่บว่าซั่น
กินกับหอยกินกับไอ้ส้มตำเนาะ
คือจังศึกษาเรียนรู้นี่ล่ะ ศึกษาเรียนรู้หอย
ทัศนศึกษาหอย
สอบซ่อง <laughs> มีบ่ว่าอยู่บ้านบ่เนาะ
<laughs> อืม อื้อหืออื้อหือ้
โอ ย อ้าว โอ้ อุ้ยม่วนคักว่าพี่น้อง
มันละแจว
โอ้ยมาคุยหลายแท้
แจ่วแซ่บ
จงไว้จำหอยนี่เป็นหยัง
อืม
โอ้โห
อ๋อ หน่วยใหญ่อยู่นี่ไปใส่อะ
บ่รอดพ้นสายตาของสิ้นดอกเด้อ
เอา ว่าจะกินหน่วยใหญ่ๆสุดท้าย ของแซ่บเหลือสุดท้ายบ่ได้เลยเด้อ ห้ามเหลือต้องกินก่อนของแซ่บอะ หลายรอบอะ
บ่ได้กินซ้ำ หมู่จัดก่อน หมู่ยาก เพราะฉะนั้นของแซ่บ ต้องฟ้าวกิน โอ้ รุ่นนี้พี่น้องเอ้ย ม่วนอีหลีป่ะ
จ้ำปูดอง
ซินดี้น้ำหนักลดลงอีกแล้ว นี่เป็ดกินบักหอยนี่ หน่วยใหญ่ปานนี่ โอ้ย มันเป็ดก็บ่กินเด้อ มีแต่หอย เปลือกหอยเนาะ แบบแกะแล้วบ่นั่งโดนปานนี้ อันละสามอันสี่อัน
ขอทุเรียนต่อได้บ่
พี่น้องรอติดตามชมนะจ้า
ไปกินทุเรียนต่อไหม
ทุเรียนสิสำเร็จผลบ่
ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ในช่อง ก็ขอให้รวยๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า รวยๆ เด้อ